โอ้ มาแล้วเหรอ อ่า โอเค สุดยอดมาก รับมาแล้วสุดยอดมาก โอเค มาถึงแล้วมาถึงแล้ว unboxing อันนี้อะไรครับ คู่มือคุมเกมพรีเมียม หก ขั้นตอนปิดการขายพรีเมียม โอ้ อันนี้มาเพิ่งมาเลยนะครับ เป็นคู่มือคู่แรกเลย โอเค มาดูกัน unbox กันมา unbox กันนะ อ่า โอเค นี่คือ unbox นี่คือเล่มแรกเลย ภาษาไทยแบบนี้ พลิกออกมาเป็นภาษาอังกฤษ The Pocket Guide to Commanding Premium Sales Nine Steps to Selling Millions เห็นไหมภาษาไทยข้างหนึ่งภาษาอังกฤษข้างหนึ่ง นี่เล่มแรกเลยนะ ผมมอบให้ใครครับ คู่มือคุมเกมพรีเมียม The Pocket Guide to Commanding Premium Sales The first book เล่มแรกเลยนะครับ ผมมอบให้คุณแม่ผมครับเอามอบให้แม่ โอเค โอเค อันนี้มอบให้ครับ อ่า เล่มแรกในชีวิตผมเลยนะที่เขียนแบบนี้มอบให้คุณแม่ผม โอเค มา unbox กัน วันนี้จะ unbox what is inside อะไรข้างในครับ มาเปิดดูครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ผมไม่เคยทำนี้มาเลยนะ วันนี้จะ unbox คุณเดาได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไง มีอะไรบ้างในนี้ มาเปิดดูนะ เปิดดู โอ้เขาแพ็คมาอย่างดีเลยสุดยอดมาก นี่แพ็คมาแบบอย่างพรีเมียมมากๆเลยนะ มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยอ่ะดูที่คืออะไร มาดูหน่อย โอ้โห นี่ครับ
โอ้ชั้นหนึ่งเลยโอ
คู่มือคุม้เกมพรีเมียมเป็นภาษาไทย แล้วพลิกออกมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับอ่ะก่อนดูดูดูที่มีกี่เล่ม มีแค่ ร้อย เล่มนะ ตอนนี้เราทำมาแค่ ร้อย เล่มทำมาพรีเมียมมาก หาซื้อที่ไหนไม่ได้ อันนี้เป็นพรีเมียมเลยนะ โอเค เราทำมาเพื่อคุณนะ โอเคดูนะครับ เปิดดูไหมอ่ะดูภาษาไทยก่อนก็ได้ เปิดมาเป็นภาษาไทย เขียนเลยครับ คู่มือคุมเกมพรีเมียม เก้า ขั้นตอนปิดการขายพรีเมียม DevSethi ผมนี่เองครับ แล้วก็แชมป์การขายพรีเมียมพศ สองห้าหกสอง เห็นภาพไหมอ่ะเปิดมานะครับ เปิดมาปั๊บเป็นหนังสือคุณจะเห็นเลยครับ ผลลัพธ์ที่ทุกคนได้ครับ แล้วก็อ่านเลยครับเป็นภาษาไทย มีคู่มือขั้นตอนทุกอย่างเสร็จปั๊บโอ้โห อ่านครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ หลังจากนั้นเป็นภาษาอังกฤษนี่ไปจบปั๊บคลิกด้านได้ครับ เป็นภาษาอังกฤษเลยเห็นภาพไหมหมดนี่เลย มีลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษก็เล่มนี้ได้ ภาษาไทยก็เล่มนี้ได้ ใครอยากได้ครับคอมเมนต์ด้านล่างทักมาเลยนะ ตรงนี้คู่มือพรีเมียม มีจำกัดมากเห็นภาพแม่ดูสิ มีแค่ ร้อย เล่มทำมาโดยเฉพาะไม่ให้ใครแล้วทำมาแค่ ร้อย เล่ม ถ้าคุณอยากจะเป็นคน ร้อย คนแรกทักมาเลยนะ เราจะทำให้ไม่รู้จะพิมพ์อีกไหม อันนี้ทำมาพิเศษ คู่มือคุมเกมพรีเมียม The Pocket Guide to Commanding Premium Sales by Dev Sethi ผมเองครับ โชคดีครับ ขอบคุณมากครับ